มาส่งขวัญมาส่งย้ำกังน้อยหกทุกคนทางปอดตอนนี้นะครับหรอเมื่อไหรก็เตีมันนี้ล็อกไลน์อ่าล็อกไลน์ล็อกลไลน์แผเรียนสตอรี่พองแผล่เรียนฟองโกบันเลยค่ะนะเนาะอ่ะอะอาเขาก็ให้เราเรียนมาเลยคะ่ะเนาะนะไปเป็นเพื่อนเป็นได้ก็ก็ตี ไปเรียนสตรอรี่ก็ตหันมาชัวตัวนี้เล่ครับนะะกวานกวนนันนะครับพวเดินขวาดาง้ายพวกอะไรอย่งพว่าพวเรียนสตรอรีอ่าไปเรียนแถวโลกก๊ก,ก็ก,กีกข้พองในาเนี่ยมันจะมีตั้งลำและตั้งลายครับนะเน,จน,นะะี่ยเช่นพชอบพวกเกีนน่ยวกับอ่าฝากติดตามไปก็ดีนะครับ่นะน,ะนีมันจะมอันไหนนี่ยครับพวกชอบใน,นก็เขาก็เต็มมือตัวนีนครันะ เลป็นเล็กตัวาหนใหนูวแต่ว่าเป็นกัม่เตตัวนันนี่ยเดอมันเอันห้มนนี่เข้าปปอดนก็เ็นว่าความูีดิดอติเอสนี่ครับเนาะชงว่าถ้าหูย่อนก็เลินป่วนกว่าสองวันไปหู้ตึกใครหู้ีดอตตึกข้องคำเสอร์จึงคือไนอ่าให้เขามาเรียนปันตัวนคับนะนะเนี่ยนะนองดาว อันนี้นะคะดาวแค่มานนช่วยสร้างยอดลดนะคะเซงอันนั้นเป็น,นก้นไตความไตของดาวเลยปะกันนะดื่มซึ่งคือไตอยอะเนี่ยนะและ้วก็ไตพองกัน,นนะฮะนี่นะจีวรน้องดาวอันอยู่นนกรุงเทพพ่อนะนะไตของดาวเลยปะมินต้องลำเลยั้งหลาะะ่ขนาดเจ้าน่ะเนี่ยจัตตุลีเพราะว่าเคยรู้คลิออคปเดียวนะฮะคลิปเดียวเนี่ยเป็นตัวไหนคะนะ,ะทุกวันน่ะไปเรียนคลิปเดียวพอง นะอ่ามีคนเรียนคลิปยิวอยู่ก็เนี่ยพวก็ชอบกเาก็เขากดแช์ตอนนั้นนะแต่มีแต่ชวิเนะครับนะอ่านะฮะทุกวันจะไ้นนหนในคลิปริวทุกวันเราไปเรียนเริงไปเฮ็ดจงนนะนะะ หนึ่งวันที่ผ่านมาของมือว่าครับนั่นนะ,นะะข่าวการเมืองอาซีเอสเอสเอสส์ไต่หมวเลยก็อยู่ซ้ำไปซ้ำสนอสาซ้ำไปซ้ำสนได้ทางไหนเพิ่นก็ถ่ายคลิปด,ดิวลงเพิ่นก็ลงบนกวางเท่านั้นนะมันจะมีโอกาสจะไหลเงินหนึ่งนะอ่าพายที่ว่ายังขย็ดคลิปดิวอย่างไร ให้เปิดโหมดเมื่ออาชีพโทรศัพท์ขาว้วมันขางเป็นเช่นนั้นนะก็เรียนปรหานดีโอเคคา้างนอกแต่มีกันไในก่อนนะครับนะกันมาพบทุวกันมาทั้งถ้ามาเพาืช่ชอบเจอชอบวดูนใน่นกองผักติดตามไว้เพื่อจะมีกำลังใจเพื่อจะมีคิปวิดีอมามามา ບັ້ນໃຫ້ເຂົາຂັດເລີຍຕຍກັນທງນ